สวัสดีชาวราศีกุมค่ะ คือการเดินทางของดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีกุมกลางเดือนกุมภาพันธ์จนถึงกลางเดือนมีนาคม ไม่สามารถระบุวันที่ที่แน่ชัดได้นะคะ ต้องไปดูปฏิทินปีที่คุณเกิดว่าท่านยกเข้าสู่ราศีกุมวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หรือ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หรือท่านจะยกเข้าสู่ราศีมีนวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มีนาคมไหม ซึ่ง การกะช่วงของบางคลิป หลายท่านก็คงจะงงนะคะ แต่ด้วยตอนนี้ค่ะความรู้มันมีหลากหลาย หลายท่านก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าตัวเองเป็นคนราศีอะไร สวัสดีชาวลัคนาสถิตราศีกุม ลัคนาก็คือคนที่มีเวลาเกิดที่แน่ชัดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรก็แล้วแต่วันเดือนปีไหนก็แล้วแต่พศอะไรก็แล้วแต่เดือนอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเอาเวลาเกิดเข้ามาคำนวณแล้วทำให้ทราบลัคนาราศีเกิด การเดินทางของดาวในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวเสาร์ดาวใหญ่ท่านอยู่ สาม ปี นะคะถาวรในวันที่ยกออกถาวรเข้าสู่เรือนการเงินในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันตรงกับวันเทศกาลสำคัญก็เลยจำได้ ส่วนดาวใหญ่คือดาวมฤตยูยกชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเข้าสู่เรือนภพที่สี่ เรือนภพที่เป็นแกนหลักในสูตรโหรเก่ามันมีเรือนที่หนึ่ง เรือนที่สี่ ซึ่งดาวมฤตยูครองอยู่เจ็ดปีเรือนที่สิบ นะคะหนึ่ง สี่ เจ็ด สิบเป็นเรือนแกนหลักในทางโหราศาสตร์ที่ค่อนข้างจะสำคัญสำคัญยังไงหนึ่งถ้ามีดาวกลุ่มล่างก็หมายความว่าคุณน่ะมีความโดดเด่นถ้ามีดาวอยู่ในเรือนภพที่สี่คือความมั่นคงแข็งแรงนะคะ ก็ ต้องดูว่าความมั่นคงแข็งแรงของคุณน่ะจะจะเป็นอย่างไรเรือนภพที่สิบก็คือเรื่องของการทำงาน นะคะ อ๋อหนึ่ง สี่ เจ็ด สิบมันมีเรือนที่เจ็ดด้วยเจ็ดก็คือคนที่อยู่ตรงหน้าคนที่อยู่ตรงข้ามเราทุกคน มนุษย์มันจะต้องหนึ่งตัวแข็งแรงมีที่อยู่อาศัยมีงานทำที่มั่นคง มีคู่ แล้วก็มีงานถือว่าสี่สิ่งนี้ถ้าใครมีดาวอยู่ในเรือนทั้งสี่นะคะเราเรียกได้ได้ว่าเป็นดาวจตุเกณฑ์ นะคะ ก็ส่งเสริมให้แข็งแรงพอสมควรส่วนการที่ดาวมฤตยูยกเข้าสู่เรือนภพที่สี่ เรือนภพที่สี่ มันเป็นเรือนแห่งความคงมั่น นะคะ การอ่านดาวสูตรใครสูตรมันนะคะ การอ่านดาวเพราะว่าหนึ่งคำทางโหราศาสตร์มีความหมายเป็นร้อยขึ้นอยู่กับว่าใครจะจำอะไรได้แต่สิ่งที่ดิฉัน สนใจมันไม่ใช่แค่ มีงานไม่มีเงินไม่มีลูกมีผัวมีเมียไม่มีอะไรไหมดิฉันดิฉันคิดลึกมากกว่านั้นในฐานะที่ตามหาความเป็นจริงของชีวิตนะคะดิฉันลงประวัติหลายสิ่งหลายอย่างลงความคิดลงความรู้สึกใน Facebook เป็นส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นพอดาวมฤตยูซึ่งเป็นตัว คำจำกัดความสั้นๆของท่านคือภัยอาเพศ ภัยอาเพศเมื่อเข้าสู่ในเรือนภพที่สี่ เคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้ายล่ะคะ มันจะเกิดเคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้ายล่ะ บางท่าน เจ็ดปีที่ผ่านมาอยู่ไม่นิ่งเดินทางโยกย้ายหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามามากมายตอนนี้ ในเมื่อเรือนภพที่สี่มันคือเรือนการ การทรัพย์การสินการครอบการครัวหรือการมีบ้านมีรถด้วย บางท่านก็สร้างบ้านสร้างรถ สร้างเงินสร้างอาชีพ สร้างความเป็นแปดปึกแผ่นมั่นคงให้เกิดขึ้นกับชีวิต ก็ได้ นะคะ ดังนั้นจะให้ เจาะคำทำนายล้านเปอร์เซ็นต์ไหมว่าไอ้กระดาวเข้าตรงนี้มันจะต้องเป็นอย่างนี้เอามันก็ทำนายในภาพรวมอะค่ะมันไม่ได้ทำนายในส่วนของบุคคล มันไม่ได้ทำนายของส่วนบุคคล ก็ไว้ใจไม่ได้ค่ะมฤตยูเข้าสู่เรือนภพที่สี่หรือ ถ้ามองในด้านลบ มันจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณถูก ไม่มีความแน่นอนไม่มีความคงมั่นหรือสิ่งที่สร้างมามันอาจจะพังทลายไหม นะคะ มันคือความเป็นปึกแผ่นอะเรือนภพที่สี่อะ มฤตยูภัยอาเพศ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน คนไม่มีอาจจะมีคนมีแล้วเอาต้องระมัดระวังหรือถ้าคนมีแล้วอาจจะไม่ได้อยู่กับบ้านกับที่กับทางอาจจะเดินทางอาจจะต้องมูฟเออว่าจะอยู่บ้านดีแล้วบางคนไม่ชอบการเดินทาง มนุษย์เราอะค่ะอยากไม่เหมือนกัน บางสิ่งที่คนอื่นได้เราไม่อยากได้ก็มีบางอย่างที่เราได้ เราไม่อยากได้แต่คนอื่นเขาอยากได้ นะคะ อย่างมีลูกค้าท่านหนึ่งขึ้นเป็นผอ.ตั้งแต่อายุสามสิบห้าปีหนูไม่อยากได้ คนอื่นเขารุ่นห้าสิบหกสิบถึงเป็นผอ.หนูคือยศตำแหน่งบางคนอยากได้แต่เธอเธอบอกว่าเธอยังอายุน้อยเธอยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบงานใหญ่มันทำให้เธอทุกข์ มันเข้าสู่เรื่องของกิเลส กิเลส คืออยากไม่อยากหรือเฉยๆเนี่ยก็เข้าสู่ทางพุทธดังนั้นถ้าที่ฉันจะเปรียบเลยบางสิ่งบางอย่างเข้าไปสู่ทางพุทธเพราะว่าหลักพุทธศาสนาจริงๆท่านพูดเรื่องของของสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ค่ะ สิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้เหมือนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่มันจะดีตอนไหนแล้วจะชั่วตอนไหนล่ะเอ้าแล้วใครให้คะแนนล่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะดังนั้นพอมฤตยูเข้าสู่เรือนภพที่สี่ก็ขอให้ ชาวราศีกุมลัคนากุมนับจากนี้ต่อไปมีความระแวดระวังระมัดระวังหน่อยนะคะ นะคะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่คำว่าราชาโชคในเรือนภพสหัชชะ ก็ดูซิว่า ท่านจะประทานอะไรให้ ท่านจะประทานอะไรให้คุณนะคะราชาโชคมันเปรียบเสมือน เหมือนฟ้าประทานอะ เราไม่ต้องดิ้นรน ใครก็ตามมีราชาโชค ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ว่าราชาโชคแบบดีหรือแบบไม่ดีค่ะ แบบไม่ดีเขาก็ประทานให้ในแบบไม่ดี แบบดีก็ไม่ต้องนึกฝันเดี๋ยวเขาประทานประทานให้ อย่างคนที่ ได้ เงินสิบล้าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐรอบแรกเลยแกได้สิบล้านสิบล้านโอ้แกมีดาวราชาโชคอยู่ห้าหกดวงคือทำบุญจากอดีตชาติมาเยอะ นะคะมาเยอะ ดาวในเดือน เอ่อพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก กว่าจะเข้าเรื่องได้บางท่านก็คงบอกว่าไม่ชอบแต่บางท่านก็บอกว่าชอบที่อาจารย์พูดคุย คือมันจะให้ชอบทุกอย่างไม่ได้หรอกค่ะ ดิฉันก็ไม่ได้หวังว่าทุกคนจะมาชอบ มันไม่มีหรอกคนชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ จริง ดังนั้นคุณก็อย่าน้อยถ้าอาจจะมีคนบ่นคนด่าหรือเราทำอะไรแล้วคนไม่เห็นค่าน่ะ หรือคนเราเขาไม่เอออห่อหมกกับเราทุกคนน่ะ ก็เราอ่ะจงคงมั่น ดาวกุมลักษ์ เสาร์กุมลักษ์ดาวเสาร์มันคือความคิดวิตกความเครียด ดาวเสาร์คือลูกหนี้เจ้าหนี้ดาวเสาร์คือระบบประสาท สิ่งที่ทำให้ชีวิตมนุษย์คงมั่นและเดินต่อไปได้คือเราเป็นตัวของตัวเองค่ะ นะคะดาวที่โดดเด่นก็คือ ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคนะคะ อยู่ที่บ้านของท่านในเรือนภพที่สี่ซึ่งที่ฉันออกคำทำนายในเดือนเมษายนไปแล้วว่าถ้าคุณอยากจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะหาความมั่นคง ให้ทำในเดือนเมษายนนะคะส่วนดาวท่านจะออกมาสู่เรือนภพที่ห้า ดาวศุกร์ เรือนภพที่ห้าดีหรือไม่ คือเรือนภพที่ห้ามันเป็นเรือนแห่งความสุขสบายการเล่นการเที่ยวการกินความรักแบบไม่ผูกมัดจะกิ๊กจะกักจะมือที่สองมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังวันที่หก นะคะถ้าใครอยากจะเดินทางท่องเที่ยวหรือใครอยากจะไปเจอคนรักคู่ครอง นะคะคู่ครองแบบไม่ใช่ผัวไม่ใช่เมียนะคะแบบ แบบมือที่สองสามสี่อ่ะ อืมใครจะเป็นมือที่สามก็เป็นไป อะไรประมาณนี้ <laughs> คือ ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนภพที่ห้ามันซะดาวศุกร์มันเป็นดาวสภาวะแห่งความสุขความสดชื่นความหอมหวานเมื่อเข้าสู่เรือนภพที่ห้าเรือนภพที่ห้า ก็คือเรือนแห่งกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างแล้ว ช่วงต้นเดือน ก็ไม่เกินวันที่ห้าวันที่หกนะคะวันที่ห้าวันที่หกถ้าคุณจะลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เรือนภพที่ห้ามันคือการลงทุนด้วยถ้าคนลงคุณลงทุนแล้วมีโอกาสจะได้โชคลาภไหมหรือได้วันที่วันที่หนึ่งโดยเฉพาะวันที่สองซึ่งเป็นวันหวยออกหนึ่งถึงหกพฤษภาคม ถ้าคุณจะลงทุนอะไรคุณยังมีเกณฑ์เป็นต่ออยู่นะคะแต่รายได้ของคุณได้นิดเดียว คุณหวังว่าจะทุ่มแล้วได้เต็มสิบ ในหนึ่งถึงวันวันที่หกพฤษภาคมขอให้หยุดความคิดได้สักมันได้นิดนึงเพราะคุณภาพของดาว ตัวโชคตัวการเงินนะคะท่านได้ตำแหน่งเสื่อมก็หมายความว่า ก็อย่าหวังที่จะลงทุนแล้วก็ได้เป๊ะๆหรือใครจะขายหวยขายหุ้นอะไรก็แล้วแต่ในวันที่หนึ่งถึงวันที่หกก็เรียกว่าวันที่สองพฤษภาคมอะค่ะ ก็การเงินการทอง ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนดาวพฤหัสบดี กับดาวพุธซึ่งจะจรเจอกันแล้วก็ดาวราหูใน ใน เดือน พฤษภาคม ตั้งแต่วันที่หกพฤษภาคมไปเลยอะค่ะตั้งแต่วันที่หกจนถึงจนถึง สิ้นเดือนพฤษภาคม มันมีปฏิกิริยาอย่างไรถ้ามันไม่มีดาวราหูอะตรงนี้ค่ะ การติดต่อการเจรจาการ connection การประชุมการสัมมนาการเสนอแผนงานหรือการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่มันน่าจะลุล่วง มันน่าจะลุล่วง ดังนั้นถามว่าการเงิน หนึ่งถึงหก อย่างน้อยก็ยังโชคดีนะคะโดยเฉพาะงวดที่สองใครเล่นหวยมีโอกาสได้แต่ได้ไม่มากนะคะอย่าทุ่ม ส่วนกลางวันหลังวันที่หกไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะไอ้ดาวที่มันโดดเด่นอยู่ในเรือนภพสหัชชะคือการติดต่อการเจรจาการประสานงานการ connection อะไรก็แล้วแต่ค่ะมันน่าจะราบรื่นแต่มันไม่ราบรื่นเพราะอะไรหนึ่งคนเกิดวันอาทิตย์ก็ผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือเราอาจจะอาจจะง้างนะคะหรือคนที่เกลียดเราอยู่ก็อาจจะง้างเราได้อาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรคเราได้คนเกิดวันจันทร์ ถ้าจะเป็นปัญหาก็คือ คุณไม่จบเอง เอาอย่างนี้แล้วกันนะคุณไม่จบเอง ถ้าอันไหนที่มันหยวนหยวนได้ก็ขอให้หยวนนะคะและโดยเฉพาะ ครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมไปคนเกิดวันจันทร์ดาวเจ้ากรรมนายเวรตัวเบลเลอร์เบล่าเลยถ้าจะมีเกณฑ์การขวางอะค่ะ ก็ขอให้ ระงับ หรือพิจารณาบางสิ่งบางอย่างถ้าใครมาปะทะเราเราหลบไว้ก่อนนะคะสำหรับคนวันจันทร์ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเนี่ยค่ะ มีความโชคดีตรงที่อาทิตย์ซึ่งเป็นทักษะดีพระฤหัสบดีก็ทักษะดีดาวพุธก็ทักษะทักษะดีถือว่าเป็นต่อเพื่อนเลยแล้วกัน นะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพหน่อยเท่านั้นเองคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันพุธกลางวันคนเกิดคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยค่ะคุณจะมีชื่อเสียงบารมีในช่วง ต้นเดือนเดี๋ยวนะคะ ไม่ อาทิตย์ ในช่วงต้นเดือน ถูกต้องแล้ว ในช่วงต้นเดือนค่ะ ชื่อเสียงบารมีของคุณจะโดดเด่นมาก นะคะถ้าคุณจะได้รับการโปรโมทถ้าคุณจะได้รับการยกย่องเชิดชูหรือการทำให้ชีวิตโอ้โหเป็นที่รู้จักในวงสังคมหรือใครก็ตามที่ขายออนไลน์อยู่หรือใครอยากจะทำคลิปอะไรก็แล้วอยากให้เป็นไวรัลหรือ เราอยากจะโด่งดังว่างั้นเถอะ ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมก่อนวันที่สิบห้าขอให้ จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะขอให้เต็มคาราเบลเลยนะ ขอให้คุณลุยลุยเลยเดี๋ยวเพียรความเพียรพยายามมันจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับดวงส่วนบุคคลนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี ดาวเสาร์ซึ่งเป็นทักษะกาลกินีค่ะกาลกินีมันคือสิ่งไม่ดีปัญหาอุปสรรค อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไหมคนเกิดวันวันพฤหัสบดีขอให้ดูแลสุขภาพ ขอให้ระวังระบบกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทเส้นประสาทมันคือจะมีเรื่องความเครียดเข้ามา กระดูกก็คือเดินเหินก็ขอให้ระมัดระวังนะคะแล้วก็ ถ้าบอกว่า ดาวเสาร์เป็นเรื่องของ ธาตุดินในร่างกาย อ่ะที่เขาบอกบางคน อ้าวฟันผุไหมไปซ่อมฟันสิอันนั้นน่ะมัน มันเหมือนเด็กๆไปอะค่ะ <laughs> การแก้เคล็ดแต่มันก็แก้ได้ไหม ก็ดูแลหน่อยดูแลร่างกายหน่อยนะคะส่วน ต้นเดือนพฤษภาคม ต้นเดือนพฤษภาคมถือว่าคุณค่อนข้างจะ อุจะเจริญเติบโตสูงนะคะจะเจริญเติบโตสูงมาก ถ้าใครรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือถ้าใครจะกู้หนี้ยืมสินอยู่ได้ปริมาณค่อนข้างมากก็ถือว่าเฮงเลยในช่วงต้นเดือนของพฤษภาคม คนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์มันมีปัญหา ดาวตัวนี้ค่ะมันกวนเพื่อนอยู่ละคนอื่นเขาเป็นพวกเดียวกันหมดดาวราหูอ่ะ มันก็เป็นปัญหาทำให้ทำให้ดาวพวกนี้เขาอาจจะไม่ราบรื่นแล้วคนเกิดวันศุกร์มีปัญหาอีกศุกร์มีปัญหาเพราะอะไรเพราะดาว ราหูเป็นทักษะกาลกินีนะคะกาลกินีก็คือระวังซิมีใบแจ้งตรงแจ้งเตือนหนี้สอกหนี้สินมาไหมขึ้นลงขึ้นศาลกันไหม นะคะช่วงต้นเดือนพฤษภาคมก็ขอให้ค่อยๆเคลียร์ปัญหาไปนะคะ แล้วพอเอ่อ หลังวันที่ สิบห้าช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็ขอให้ระวังความดอกความดันหน่อย <laughs> ระวังธาตุไฟกำเริบนะคะอาจจะมีเรื่องเคร่งเครียดไหมเครียดเครียดไม่เครียดก็คือดาวราหูอ่ะมันเป็นทักษะกาลกินีกวนอยู่ถ้าจะเดินทางติดต่อเจรจาประสานงานอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ไม่ถึงกับราบรื่นแต่ว่ายังมีความสามารถในเรื่องของดาวสองดวงที่ปะทะกันยังส่งส่งผลในเรื่องของดีอยู่สมมุติว่าท่านไปกู้หนี้ยืมสินอาจจะต้องเคลียร์ปัญหาเอกสารระหว่างทางไหมไม่ราบรื่นอย่างนี้เป็นต้น คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ช่วง ช่วง คนเกิดวันเสาร์นี่วันที่สองพฤษภาคมมีเกณฑ์โชคนะคะ มีเกณฑ์โชค ถ้าใครเล่นการพนันเล่นหวยอยู่หรือใครก็แล้วแต่ที่ ที่เล่นการพนันเอาอย่างนี้แล้วกันช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่หกอะค่ะก็มีโอกาสเป็นต่อนะคะมีโอกาสเป็นต่อแต่ถามว่าการพนันเป็นสิ่งดีไหมก็เล่นพอหอมปากหอมคอดิฉันก็เล่นหวยอยู่ ดิ <laughs> ฉันก็เล่นหวยอยู่ เล่นเล่นตามจังหวะ เล่นแบบขำๆก็มียังไม่ได้เอาจริงเอาจังเคยเอาจริงเอาจังมาละ แล้วก็ห่างหายไป แต่ถ้ามีโอกาสก็เหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะว่า คงจะหาตัวเลขแบบ ชุดเดียวสองชุดมาฝากนะคะในอนาคตในอนาคต คนเกิด วันเสาร์เหมือนที่บอกว่า หนึ่งถึงหก โชคดีนะคะแล้วก็หลังวันที่ หก พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือน มันจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยถ้าใครจะเดินไปเหนือล่องใต้ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะหลังกลางเดือนไปนะคะถือว่าเป็นเรื่องของการเดินทางสำหรับคนเกิด ราศีกุมลัคนากุม คนเกิดวันพุธราหูพุธราหู ถามว่าการที่ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยค่ะเข้ามาคุมร่างเนี่ยดาวเสาร์ท่านทักษางามมากบทบาทของท่านงามมากสำหรับคนเกิดวันพุธราหูกลางคืนคือทักษะมนตรีมนตรีคือการเจริญเติบโตดาวเสาร์เป็นดาวแผ่ขยายอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นคนเกิดวันพุธราหูเนี่ยค่ะภายในสามปีนี้คุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตได้ดีเพียงใดหรือไม่อย่างไรนะคะก็ขอให้ลุยสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วมฤตยูเข้าสู่เรือนภพที่สี่เหมือนที่บอกว่าโอกาสที่จะสร้างโอกาสที่จะทำให้เป็นความปึกแผ่นมันก็มีโอกาสสูงแต่เหมือนที่บอก <laughs> มันมีตัวขัดอยู่ตัวเดียวก็คือดาวพฤหัสบดีเมษายนหกหกจนถึงเมษายนหกเจ็ดอาจจะปวดหัวสมองหน่อยอาจจะปวดหัวสมองหน่อยแต่ว่าต้นเดือนพฤษภาคมก็เรียกว่าคุณอยู่ในข่ายที่ใช้ได้พอสมควรนะคะหลัง วันที่สิบห้าพฤษภาไปจนถึงสิ้นเดือนก็ขอให้ระมัดระวังหน่อยขอให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ ก็ต้นเดือนถ้าอยากจะทำอะไรก็ลุยได้เลย ก่อนจะจากไป ฝากนิทานไว้หน่อยค่ะเศรษฐีกับเมียสี่คน มีเศรษฐีท่านหนึ่งมีเมียอยู่สี่คนเมียคนแรกแกรักมาก รักมากรักสุดๆรักสุดหัวใจอยากจะกินอยากจะเที่ยวอยากจะเล่นอยากจะทำอะไรนี่พูดตามใจทุกอย่างเลย เมียคนที่สองแกก็รักมาก เหมือนกัน สูสีกับเมียคนแรกแต่อยู่กับคนคนแรกอะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกับคนที่สองเนี่ย อาจจะ ไม่ถึงกับยี่สิบสี่ชั่วโมงมากนัก นะคะไม่ถึงกับยี่สิบสี่ชั่วโมงมากนัก แต่ก็รักแล้วก็หวงแหน สูสีกับเมียคนที่สองเลย เมียคนที่สามนานๆเศรษฐีจะไปหาที คิดถึงก็ไปหานะคะ ส่วนเมียคนที่สี่เศรษฐีไม่เคย สนใจเลย ปล่อยให้เธอโดดเดี่ยว อ้างว้างแล้วก็หงอยเหงาอยู่บ่อยๆนานๆเศรษฐีถึงจะไปหาทีหนึ่ง กาลเวลาเปลี่ยน ร่างกายของเราก็เสื่อมโทรมและพร้อมที่จะหมดลม ก่อนที่จะตาย เศรษฐีด้วยความรักเมียคนที่หนึ่งก็เลยไปถามเมียคนที่หนึ่งว่าถ้าพี่ตายไปน้องจะไปกับพี่ไหมเมียคนที่หนึ่งตอบว่าเราจบกัน คือฉันจะไม่ตามเธอไปแน่เธอตายก็เรื่องของเธออะไรประมาณนี้โอ้ยฟ้าฟาดลงกลางหัวใจของท่านเศรษฐี แต่ด้วยมีเมียคนที่สองสามสี่ก็เลยไปถามเมียคนที่สองเมียคนที่สองตอบว่าถ้าพี่ตายไปน้องจะเอาผัวใหม่เอ้าสูสีกับเมียคนแรกอีกสูสียังไงก็คือ ก็ฟ้าฟาดเข้าที่กลางหัวใจนั่นแหละว่าโอ้เราจะตายไปแล้วนี่ไม่มีใครตามเราไปเลยอ่ะก็ยังเหลือเมียคนที่สามอยู่เมียคนที่สามตอบกลับมาว่า น้องจะไปส่งพี่ที่เชิงตะกอน คำว่าไปส่งเชิงตะกอนก็คือเดี๋ยวจะเอาร่างของพี่ไปเผาให้นะเออ ถึงแม้นานๆจะไปหาทีนึงก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจว่าเออจะเอาร่างไปเผานะ ส่วนเมียคนที่สี่ตอบท่านเศรษฐีมาว่า พี่ไปไหน น้องไปด้วยพี่ขึ้นเขาลงห้วยน้องก็จะตามไปพี่ลงนรกน้องก็จะตามไปพี่ขึ้นสวรรค์น้องก็จะตามไปพี่นอนในเตียงทองคำน้องก็จะตามไปพี่นอนอยู่ใต้ศาลาวัดน้องก็จะตามพี่ไป ซึ่ง มันผิด กับที่ท่านเศรษฐีนานๆไปหาเธอเมียคนที่สี่ไหมแต่ตอนจะตายไป เมียคนที่สี่กลับบอกว่าพี่ไปไหนน้องไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยน้องก็จะตามพี่ไปน้องจะอยู่กับพี่ในทุกวินาที อันนี้เป็นนิทานที่เปรียบเทียบว่า เมียคนที่หนึ่งเปรียบเป็นร่างกายของเราค่ะ ร่างกายของเราอยากจะได้อะไรเราประเคนให้หมดเลย นะคะเราประเคนให้หมดเลย ส่วนเมียคนเอ่อเมื่อเราตายไปเมียคนคนแรกก็คือไม่ตามเราไปนะคะก็ร่างก็ หมดลมยิ่งหลักศาสนาพุทธหมดลมแล้วจิตก็ออกจากร่างไปพอจิตออกจากร่างไป ร่างมันทำอะไรไม่ได้ จะไปหยิบ <laughs> ไปกับฉันเถอะรักหวงแหนร่างแค่ไหนก็จะไปเถอะไปเถอะอย่างเงี้ยไม่ได้ เมียคนที่สอง เมื่อพี่ตายไปน้องจะเอาผัวใหม่ ทรัพย์สมบัติการเงินการทองการทรัพย์ค่ะ ขนาดเรายังไม่ตาย เงินทองของเรายังตกเป็นเป็นของคนอื่นแล้วค่ะ หรือบางทีทรัพย์สมบัติก็มีการฉกกันแล้วค่ะ หรือคนก็มาฉกการเงินการทองทรัพย์สมบัติของเราแล้วค่ะ ตกอยู่ที่พื้นสมมุติเงินพันหนึ่งตกที่พื้นมันก็มีค่า มันก็พร้อมที่จะไปกับคนอื่นตลอดเวลา เราจะรักมากแค่ไหนเราจะพากเพียรทุ่มเทหามันแค่ไหนก็แล้วแต่ก็ไม่รู้มันจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน เมียคนที่สามเปรียบเสมือน ครอบครัวญาติพี่น้องลูกหลานของเราค่ะ เปรียบเสมือนตรงนั้น ก็แค่ถ้าเราตายเขาก็เอาเราไปทำตามพิธีอย่างศาสนาพุทธก็เอาไปเชิงตะกอนไงคะเอาไปเผาให้ไง อย่างประเทศอื่นไปให้อีแร้งกินมั่งประเทศอินเดียก็ลอยในแม่น้ำคงคามั่งประเทศ สายคริสต์กับสาย อิสลามก็เอาไปฝังดิน นั่นนะคะแต่หลังๆมาคนเริ่ม บริจาคร่างกายเพื่อการแพทย์แล้วก็เพื่อการวิจัยเพิ่มมากขึ้น นะคะหลังๆมา มีศพที่ต้องการบริจาคเพียบเลยแต่ว่าจะใช้ได้ไม่ใช้ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งก็เหมือนจิตเราออกไปแล้วแล้วแต่ใครจะเอาร่างของเราไปไหนอะคะ มันไม่สามารถตามไปได้อยู่แล้วนอกจากพี่น้องญาติเพื่อนฝูงของเราเอาร่างของเราไปทำ หรือบางทีคน กรรมเยอะหรือเปล่า ไม่มีใครเห็นร่าง ไม่ได้ทำพิธีตามศาสนาหรือไม่ก็ ระเบิดตุ้มๆตามๆอากาอากาศไหมจมน้ำตายไหม ตายอยู่ในกลางป่าไหมเกิดอุบัติเหตุชิ้นส่วนกระจัดกระจายไหม มันก็พูดไม่ได้มันพูดไม่ได้ เมียคนที่สี่เปรียบเสมือนบุญกับบาปค่ะ พี่ไปไหนน้องไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยพี่ก็ตามน้องไปน้องก็ตามพี่ไปพี่นั่งโทษนะคะพี่นั่งขี้อยู่ในส้วมน้องก็ตามพี่ไปพี่นั่งอยู่ในรถเบนซ์น้องก็ตามพี่ไปพี่นั่งอยู่ในรถโตโยต้าน้องก็ตามพี่ไป นะคะพี่จะนั่งอยู่เทสลา รถไฟฟ้าทุกยี่ห้อน้องก็ตามพี่ไป พี่จะขึ้นเครื่องบินน้องก็ตามพี่ไปพี่จะขึ้นต้นไม้น้องก็ตามพี่ไป พอตามไปแล้วมันสามารถ ทำให้เราเกิดบุญเกิดบาปได้ได้ในทุกเสี้ยววินาทีอะค่ะ ขับรถดีๆอยู่บางคนอะ ออกจากบ้านมีความสุข ระหว่างทางตายก็เยอะแยะ บางคนกินข้าวอยู่กลางคืนมานอนหลับตายก็มี บางคนไประเบิดตู้มอยู่กลางอากาศ ก็ไม่รู้พร้อมหรือบางคน อยู่ถูกหวยอย่างเงี้ยค่ะบ้านจะโดนยึดละมีคนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยู่ออกข่าวไงคะออกข่าวก็เลยอ่านไปเจอ หลายปีแล้วล่ะ สาวโรงงานบ้านกำลังจะถูกยึดพรุ่งนี้สมมุติแล้วถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันนี้อะไรประมาณนี้ก็พลิกชีวิต บุญกับบาปพร้อมที่จะประทานให้เราได้ทุกเวลา ดวงชะตานี่คือ สิ่งที่ Amazing มาก นะคะสิ่งที่ Amazing มาก ทำให้เราเห็นบุญเห็นบาปแต่ด้วยมนุษย์อยากฟังแต่ด้านดี อยากฟังแต่ด้านบุญอยากจะทำว่าเมื่อไหร่ฉันจะรวยปลดหนี้ปลดสินได้ฉันจะมีคู่ผัวตัวเมียไหมฉันจะมีลูกมีเต้าไหมงานการที่ฉันทำมันจะเจริญรุ่งเรืองแค่ไหน แต่ความเป็นจริงของชีวิตทำไมคะ เราอยู่กับความไม่แน่นอน เราอยู่กับความไม่แน่นอนอะไรคือความแน่นอนของเราล่ะ การกระทำของเราค่ะ แต่หลายคนก็บอกว่าเป็นคนดีที่สุดแล้วแต่ทำไมชีวิตยังแย่ ตรวจพื้นดวงส่วนบุคคลนะคะ แต่ ก็ต้องยอมรับว่า เรามีเมียคนที่สี่ ติดตามติดตามตัวเราพร้อมที่จะให้ กรรมนั้นทำงานเสมอๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งคำทำนายแล้วก็ นิทานนะคะ